สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ สองตัวล่างนะคะยี่สิบห้าคู่ชุดนะคะแบบแบ่งข้างนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ก่อนที่จะไปการคำนวณนะคะเดี๋ยวขอนะคะ อ่าแก้ไขสูตรนะคะหน่วยล่างนะคะสูตรที่สี่นี้ก่อนนะคะพอดีแอดอ่าขีดตำแหน่งผิดนะคะ สูตรเนี่ย บี อี นะคะแล้วก็ J ห้าครั้งนะคะ J เนี่ยก็จะถ้าตามความหมายของอ่าสูตรนะคะก็จะเป็นนะคะร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะตรงที่แอดขีดให้เนี่ยแอดขีดหลักสิบนะคะห้าครั้งนะคะฉะนั้นนะคะเปลี่ยนจากหลักสิบห้าครั้งนะคะเป็นร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้งนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ยังได้เหมือนเดิมนะคะห้าบวกห้านะคะเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสี่นะคะเท่ากับหกนะคะยังได้ผลลัพธ์เท่าเดิมนะคะก็ขอขอบคุณสมาชิกนะคะที่อ่า ทักมาบอกนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในคลิปนี้นะคะแอดลงเป็นนะคะ ยี่สิบห้าชุดนะคะสองตัวล่างยี่สิบห้าชุดนะคะแบบแบ่งข้างนะแอดอยากจะลงนะคะข้อมูลนะคะที่อ่าหลากหลายนะคะที่ยังไม่มีนะคะช่อง ไหนลงให้นะคะยี่สิบห้าชุดนะคะ แบบแบ่งข้างเนี่ยก็สถิติเนี่ยสิบห้างวดทำไมสถิติสั้นจังเลยแอดแค่ยี่สิบห้าชุดเพราะว่าเลขข้างล่างของเรานะคะถ้าสมมุติว่าเราขึ้นจากหกสามไปเนี่ย จะเป็นเลขเบิ้ลซะส่วนใหญ่นะคะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเบิ้ลเนี่ยมันจะเรียกว่าแบ่งข้างไม่ได้นะคะฉะนั้นนะคะ ก็จะเป็นนะคะอ่าสิบห้าชุดนะคะที่อ่า ที่จะจากหกสามมาเนี่ยเขายังไม่เบิ้ลนะคะก็สถิติก็จะได้แค่นั้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ย อ่าแอดเลือกมานะคะในการเทียบชนนะคะทั้งสามสูตรนะคะเพื่อที่จะได้ตัวเลขนะคะน้อยชุดนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาสูตรเดียวเนี่ยจะได้ยี่สิบห้าคู่ชุดนะคะถ้ากลับตัวด้วยเนี่ยก็ห้าสิบ ชุดนะคะมันก็จะเยอะเกินไปนะคะฉะนั้นเลือกใช้แบบเทียบชนเอานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้นะคะหลักหมื่นหลักพันสองครั้งหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะและตัวข้างบนนี่คือบวกเก้าแต่ตัวข้างล่างคือบวกสองสูตรเดียวกันนะคะแต่ว่าจะแบ่งเป็นอ่าสองอย่างนะคะเสร็จแล้วบวกเก้าเมื่อกี้นี้นะคะสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสาม สามบวกสองนะคะสามบวกสอง เท่ากับห้าตรงนี้ห้านะคะห้าบวกเก้านะคะ สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะเป็นศูนย์นะคะในอ่า ข้างแรกนะคะจะได้ที่สี่ห้าหกเก้าศูนย์นะคะเสร็จแล้วห้าบวกสองนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะก็จะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะคะหรือว่าเพื่อนๆนะคะคิดง่ายๆนะคะก็คือตัวที่ไม่มีอยู่ในนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะสูตรที่สองกันก่อนนะคะสูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นหลักพันสองครั้ง หน่วยบนสิบล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่ สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสี่ เท่ากับสองนะคะตรงนี้สองก่อนนะคะ สอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าข้างนี้จะได้สองสี่เจ็ดเก้านะคะพอสองมาบวกหนึ่งข้างนี้ก็จะเป็นสามนะคะสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะข้างนี้นะคะก็จะได้ที่สามหกแปดศูนย์หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สาม หลักหมื่นหลักพันสองครั้งหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกเจ็ดนะคะเท่ากับสามนะคะ ตรงนี้นะคะ สาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสอง ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าข้างในจะได้สาม สี่ ห้า แปด เก้า สามบวกสามนะคะเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ ข้างในก็จะได้เป็นหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะอาจจะสงสัยว่าแอดอ่ามันต่างกันกับอ่าที่เป็นนะคะ มันจะไม่เหมือนกันกับเด่นล่างแบบห้าตัวหรอแบบนี้นะ อ่าไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเด่นล่างห้าตัวเนี่ยถ้าเราคิดเป็นเด่นล่างห้าตัวเนี่ย เราจะไม่มานะคะอ่าเด่นล่างห้าตัวมีโอกาสที่จะมาหนึ่งถึงสองตัวได้นะคะในในชุดเด่นล่างนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือว่ามาแค่ตัวเดียวแบบนี้นะคะมาแค่ตัวเดียวแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยเขาก็จะเอานะคะไปเป็นเลขดับนะคะคือคือทำได้ อยู่สองอย่างนะคะก็คือเอาไปเป็นคู่ดับนะคะกับแบ่งข้างนะคะอย่างคู่ดับเนี่ยอย่างสี่ห้าหกเก้าศูนย์อย่างสูตรที่หนึ่งนะคะคู่ดับเขาจับยังไงก็คือสี่ห้าไม่มาด้วยกันสี่หกไม่มาด้วยกันสี่เก้าไม่มาด้วยกันสี่ศูนย์ไม่มาด้วยกันแบบนี้นะคะห้าหกไม่มาด้วยกันห้าเก้าไม่มาด้วยกันห้าศูนย์ไม่มาด้วยกัน หกเก้าไม่มาด้วยกันหกศูนย์ไม่มาด้วยกันแล้วก็เก้าศูนย์ไม่มาด้วยกันอันนี้ก็คือคู่ดับสองตัวล่างแบบในลักษณะแบบนี้นะคะแต่แอดเลือกนะคะมาเป็นนะคะยี่สิบห้าชุดแบ่งข้างให้กับเพื่อนๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจับนะคะอันนี้นะคะที่แอดอ่าคำนวณเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปจับคู่ชุดนะคะ นี่นะแอดไม่ขานให้ดูนะคะว่าจับคู่ชุดเนี่ยอ่าได้ที่ตัวอะไรมั่งนะคะเดี๋ยวเรามานะคะ ไฮไลท์นะคะตัวที่ชนกัน ตัวที่ชนกันเลยนะคะ เริ่มจากสี่เจ็ดนะคะเราดูแค่สองสูตรก่อนก็ได้นะสี่เจ็ด สี่เจ็ดไม่มีนะคะสี่แปด สี่แปดพอสูตรนี้มีสี่แปดแล้วใช่ไหมคะสูตรนี้มีไหมไม่มีนะคะแล้วนะตัวต่อมานะคะสี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งนะคะสูตรนี้มีสี่หนึ่งนะคะสูตรนี้มีสี่หนึ่งนะคะก็คือชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่ชนนะคะ ต่อไปนะคะสี่สองนะคะสี่สอง สี่สามสี่สาม สี่สามชุดนี้ไม่มีสี่สามนะคะเสร็จแล้วนะคะห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าแปด ชุดนี้ไม่มีห้าแปดนะคะเสร็จแล้วนะคะห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะเท่ากับว่าคู่ชุดนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะที่ชนนะคะ ก็คือคู่ชุดห้าหนึ่งนะคะชุดต่อมานะคะห้าสอง ห้าสองห้าสาม ห้าสาม คู่ชุดนี้ไม่มีห้าสามนะคะต่อไปหกเจ็ด เจ็ดหกนะคะอันเดียวกันนะคะเจ็ดหกกับหกเจ็ดนะคะคู่นี้ไม่มีนะคะเสร็จแล้วนะคะหกแปด หกแปด หกหนึ่ง หกหนึ่งหกสอง หกสองสองหกนะคะ ชุดนี้ไม่มีนะคะหกสาม หกสามต่อไปเก้าเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ดไม่มีนะคะเก้าแปดเก้าแปดนะคะ เก้าแปดนะคะชุดนี้ไม่มีนะคะเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งนะคะคู่ชุดนะคะที่ ชนกันอีกคู่ชุดหนึ่งนะคะก็คือคู่ชุดเก้าหนึ่งนะคะต่อไปนะคะเก้าสอง เก้าสอง เก้าสามเก้าสาม ชุดนี้ไม่มีเก้าสามนะคะศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะ ชุดนี้ไม่มีนะคะศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์ชุดนี้ไม่มีสองศูนย์นะคะศูนย์สาม เท่ากับว่าในงวดนี้นะคะเราได้นะคะ ตัวสองตัวล่างนะคะที่เป็นนะคะแบบอ่าแบ่งแบ่งข้างนะคะ ชนสามสูตรนะคะเราได้นะคะตัว อ่าคู่ชุดนะคะทั้งหมดนะคะสามคู่ชุดนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ เก้าหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยสามคู่ชุดไปกลับนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยต้องซื้อกลับตัวด้วยนะคะ แบ่งข้างนะคะยี่สิบห้าคู่ชุดนะคะชนสามสูตรนะคะได้ที่คู่ชุดนะคะสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะสามคู่ชุดไปกลับนะคะถ้าชอบนะคะค่อยนำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะลงสูตรให้หลากหลายนะคะจากที่อาจจะไม่มีนะคะช่องไหนลงให้นะคะเพราะว่าการคำนวณเนี่ยของเรานะคะมีหลากหลายอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเออคำนวณแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นนะแอดก็นำเสนอให้นะคะแต่จะไปตรงกับกองสลากไหมเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ